สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้น้องพาทำจะมาทำยำไข่เจียวนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาเจียวไข่ ทอดให้เหลืองเลยนะคะ ค่ะ เรามาใส่น้ำยำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่มหัวหอมลงไปนะคะ หั่นหัวหอมใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ เพิ่มหัวหอมนะคะ ใส่ผักชีลงไปค่ะ น้ำยำอันนี้ก็จะไปยำไข่เจียว ไป ทานกับเห็ดเข็มทองที่เราทอดไว้นะคะ แล้ว ค่ะ นี่ค่ะ เรามายำไข่เจียวกันนะคะ เทน้ำยำลงไปเลยค่ะ นี่ผักชีลงไปค่ะ